อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เป็นหนึ่งอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย และมีวัฒนธรรมที่หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ผ้าพื้นเมืองลายเกล็ดเต่า เป็นอีกหนึ่งลายผ้าที่ได้รับความนิยมในอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งในวันนี้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ได้พาท่านไปพบแค่ผ้าลายเกล็ดเต่าเท่านั้นนะคะ แต่เราอยากนำท่านไปพบกับกระเป๋าผ้าฝ้าย ที่บ้านลาดวังม่วง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิกันค่ะ ประโยชน์ของกระเป๋าผ้าฝ้าย นอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะผ้าฝ้ายเป็นวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ โดยไม่สร้างขยะพลาสติกค่ะ ผ้าฝ้ายยังมีความทนทาน แข็งแรง ใช้งานได้อย่างยาวนาน และยังสามารถซักทำความสะอาดได้ง่าย โดยสามารถซักได้บ่อยโดยไม่เกิดความเสียหายค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับใส่ของ เช่น ผลไม้ เสื้อผ้า เพราะช่วยในการระบายอากาศค่ะ สามารถดีไซน์ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ปรับแต่งให้มีลวดลายหรือขนาดตามความต้องการ ไม่เพิ่มภาระของน้ำหนัก เพราะผ้าฝ้ายมีน้ำหนักเบา และอีกทั้งยังสามารถใช้งานได้หลากหลายโอกาส ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวัน ช้อปปิ้ง หรือเหมาะที่จะให้เป็นของขวัญแก่ผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทด้วยนะคะ ถัดมาเรามาดูกระบวนการและขั้นตอนวิธีการทำกระเป๋าผ้าฝ้ายกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมวัสดุค่ะ เลือกผ้าฝ้ายที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือสีสันค่ะ กรรไกร เข็มและด้าย หรือจักรเย็บผ้า สายกระเป๋าค่ะ หรือสามารถใช้ผ้าฝ้ายหรือลูกปัดตกแต่งได้ ขั้นตอนที่สอง การตัดผ้า ให้ตัดผ้าฝ้ายเป็นสองชิ้นขนาดเท่าๆกันค่ะ ตามที่เราต้องการสำหรับที่จะใช้ในการทำรูปแบบกระเป๋าได้เลยค่ะ ตัดผ้าสำหรับทำกระเป๋าสองเส้น ยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร หรือปรับตามความต้องการค่ะ ขั้นตอนที่สาม การเย็บ วางผ้าทั้งสองชิ้นซ้อนกัน โดยให้ด้านที่ต้องการโชว์อยู่ด้านใน เย็บขอบด้านข้างและด้านล่างติดกัน โดยเว้นขอบด้านบนไว้ กลับด้านในออกค่ะ เพื่อให้ด้านนอกที่สวยงามออกมา ขั้นตอนที่สี่ การติดสาย พับขอบด้านบนของกระเป๋าลงประมาณหนึ่งเซนติเมตร แล้วเย็บขอบให้เรียบร้อยค่ะ ติดสายกระเป๋าที่ขอบด้านบนทั้งสองด้าน แล้วเย็บติดให้แน่น ขั้นตอนที่ห้า การตัดแต่ง ตรวจสอบความเรียบร้อยของการเย็บ ตัดแต่งได้ส่วนเกินออกไปค่ะ ขั้นตอนที่หก ทดสอบการใช้งาน ลองใช้กระเป๋าเพื่อดูว่าแข็งแรงและสามารถใส่ของได้ตามที่ต้องการหรือไม่ นี่แหละค่ะ กระเป๋าผ้าฝ้าย จะออกมาเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้งานได้ง่าย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ กระเป๋าผ้าฝ้าย จากบ้านลาดวังม่วง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ กับโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด